นี่นะ องศาการหวี curve ก่อน
สวยมาก ซาร่าที่ถูกต้องเอาละ
ผมปู่ผมย่ามาหมดเลยอ่ะ
จริง
ตอนนี้ลงทะเบียนมา70 ก็หมดเกือบหมดแล้วบ้าง เหลือครึ่งชั่วโมง
หมายถึงตอนนี้ที่ทำไปอ่ะ70แล้ว
ไม่ใช่ครับที่ลงทะเบียน
แล้วที่ทำไปอ่ะ
เชื่อไหมว่า ทุกคนนะรอวีนาเข้ากองกันหมดเลยนะ คือแบบว่า ตอนวีนายังไม่มานะมีแต่แฟนคลับถามวีนามายังวีนามายังวีนามายัง
โอ๊ย
ก็เลยบอกว่าแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
ได้ยินเสียงเป็นระยะเนาะแต่ยังไม่มายังไม่เข้า
ใช่ในเมนเป็นไงบ้างอ่ะ พี่ ในเมนเป็นไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวมี keyword ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ด้วยนะคะ
ส่งของขวัญได้นะคะ
ขอแบบนี้ทุกวันเอาละ
รอ อะไรนะ ฟาร์มผมแท้มาก เอาผมไปข้างหลังสวยแม่ได้เดี๋ยวเราจะแบบว่า
ฉ่ำมาก
แป๊บนึงนะทุกคนขอโอกาสก่อน
เออมีพลุเนาะ
อุ๊ย 8,800 คนดูแล้วเย้ ทุกคนแชร์กันไปนะคะ
แอบรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันในนี้ไปเนาะ
ใช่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  มันกลาง
มันกลางไป หนึ่ง ช่อเนี้ย
ขอบคุณค่ะ มงกุฎ
เพราะว่าพอมันกลางมากมันจะแบบว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไตลันเดีย
จริงๆอ่ะ ถ้ามันมีผมสั้นอ่ะ
มันจะพอดี
สวยเลย ใช่
เพราะปลายมันแบบนี้
ปลายมันจะแบบบึ๊บ
อืม
ไม่ใช่อันนั้นนะผมยาวผมสั้นมันต้องเป็นแบบ
ผมที่ตัดแล้ว
ฉันว่า
แต่อันนี้ใส่
ไป
Hola! Welcome to Thailand, everyone. Right now, Thai team is doing my hair. Look how amazing it is. It's so incredible to have you guys here in Thailand. And I am so excited for what to come in Miss Universe this year. And I hope you guys will keep liking and sharing our pictures on other apps as well. And vote for the girls that you like
ใช่ไหมแม่
who will get into top 10 as well. For the dinner and talk show with Boss Nawat.
วันนี้เขาดินเนอร์วันไหนอ่ะ
เขายังไม่บอกเลยอะค่ะ แต่ว่าเขาให้เริ่มโหวตวันนี้ถึงวันที่5ค่ะ
อ๋อเหรอ หมายถึงว่าถ้าโหวตวันนี้ปุ๊บเจ้าจะได้ไปดินเนอร์กับพี่ณวัฒน์เงี้ยเหรอ
สวยเลย เลิศ
เนาะ
เลยดึงแบบยื่นไปข้างหน้าหน่อยเนาะ
เอาละ
ได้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 
เอาละ
มันเงยไปข้างไหนมันเงยไป
ช่อนี้มาฮะพัดวนช่อนี้
ชอบความที่ว่าเพราะว่าเนี่ยรู้สึกว่าผมสีน้ำตาลทำให้หน้าวีนาดูแบบอ่อนขึ้น
จริงเพราะว่าพี่อ่ะเปิดทำการบ้านก่อนวีนาว่า
อืม
วีนาสีน้ำตาลนิด นึงมันจะดูไม่แข็ง
อืม
พี่ก็เลยพยายามแบบว่า
สีผมใช่ไหม
เอาแบบว่าสีน้ำตาลมาใส่
อืม คราวที่แล้วพี่ฉัตรก็ใส่สีน้ำตาลให้เหมือนกัน
ใช่
ฉ่ำมาก
ดู
ขอได้เป่าผม
เออ ฟารัสเฟิร์มโดนใจไทยแลนด์มากค่ะ Thailand love
Thailand love แล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ไม่โดนแกงแล้วนะ
ไม่โดนแกงแล้ว
Thailand love แล้วนะ
<laughs> แบบนี้แหละเนี่ยคอมเมนต์ถูกใจกันเป็นแถว
ใช่ไหม ทุกคนต้องให้โอกาสหน่อยนะหวีผมให้มันลงล็อกเนี่ย ใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่ผมกับเตนั่นเลยนะเมื่อกี้
เราลองแกล้งๆโยกมาฝั่งนี้ดูไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ลองดู พี่จะลองแกล้งโยกดูนะเอามา
สี
หวีหาง
คนที่รู้ก็จะรู้
อุ้ยไฟดับหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ Xin chào เวียดนาม
ไฟดับหรือเปล่า
Hi, I'm so excited. I will have the roommate to be Miss Vietnam, Tiffany, right? And I can't wait to meet her as well tonight.
คือลูกค้ามา
มันอาจจะย้อนผมนิดนึงอะ
ไหนอ่ะ ดูค่ะ
แต่ว่านี้ช่องคุณวีนาหรือว่าช่องคุณ
ช่องน้องชาติ
ช่องฉัดคือช่องวีนา
ช่องหนูช่องหนู
ช่องพี่ฉัตรค่ะ
ทำไมแม่ตาบูบี
เป็นไงบ้างคุณปอนคุณปอนเข้าไลฟ์หน่อยสิได้หน่อย
อะไรปะ
นี่ค่ะว้าย
ก็จริงๆก็ดูเสร็จแล้วนะ
<laughs>
แม่หมอเปิดไพ่ชื่อดัง
ก็เดินได้เลยเนี่ยพี่ว่า
จริงเหรอ
น่าจะเอาขึ้นหมด
เป็นวันนี้เป็นในนี้เลยเนาะ feel แบบทุกวันเป็น final
เออแต่วัน final ก็ยิ่ง
ไม่ใช่ทุกวันเป็น
final นะทุกคนนะ
ทุกวันเป็นไม่ใช่ในนี้นะรันทุกวันเป็น final
เปลี่ยนแสงเหรอ
น้องน้องจะลองเปลี่ยนแสกดู
เออ
ก็สวยเมื่อกี้ก็แอบได้อยู่
เออเปลี่ยนดีนะนี่ว่าต
ดูสมัยใหม่ขึ้น
กรอนเนี้ยดี
เนี่ย
อุ้ยเลิศ
ดูสมัยใหม่ขึ้น
เออเออเออ
เลิศ
โอ
เออเออเออ้
ยสวยมากได้มา
มาแล้วค่ะ
เอสเปรย์มา
เอาไม่ถูก
แว็กด้วยแว็กแว็กแว็ก
แม็ก
แว็กแว็กแว็ก
เธอฉันตื่นเต้น ถามจริง This is happening right now.
คือเพื่อนทุกคนตอนนี้ก็คือ เตรียมนี่แล้วนะ
เตรียม hair piece
เตรียม hairpiece เฮ้ยแต่ว่าไม่ได้ทุกคนแบบว่าวีนาทุกคนมากันแบบว่า จัดเต็มมาก
ใช่ไหม
อืม Oh my God. Stunning,
นี่ขอเป็นริ้วหน่อยเพราะว่า
amazing, perfect.
ถ้าเป็นริ้วมันจะดูแบบว่าดูเด็ก
กูว่ากูไม่เป็นช่างภาพ
ดูผ่านจอเนี่ยค่ะดูผ่านหน้าผ่านกระจกเนี่ย
ทุกคนมันสวยมากอ่ะ
ในไลฟ์ว่าสวยแล้วของจริงคือสวยกว่านี้
ว้าย 9,300 คนดูสวัสดีค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยนะ20 เท่าเหรอ
9,300
9,000 กว่า 9,000 ใช่ไหม
อะไรนะ
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงนะขอปิดขอฉีดอันนี้ก่อนไม่ได้ฉีดอะไรนะ
หยุดไหนเนี่ย
ฉีดอี
เออพี่ต้องมีหน้ากากมันมีอะไรผมข้างหน้า
ทุกคนกดแชร์กดไลค์กันด้วย อย่าไปลืมกดไลค์นะ รูปวีนานะคะ ในแอปฟ้าแอปชมพูเพื่อที่จะโหวตให้วีนาเข้า top 10 นะคะ
ใส่หน้ากาก
ในคนที่จะได้ไปทานข้าวแล้วก็ทอล์กโชว์กับบอสณวัฒน์นะคะ
แป๊บนึงนะ ไม่เป็นไร
ถูกใจไหมทุกคน พี่ฉัตรเลิศมาก
ฟาร่ายัง
เออฉันว่าตกรอนเนี้ยสวย
ใช่ตรงนี้สวยเลย
ง้างหูนิดเดียว
เลิศมาก
ง้างหูนี้ใช่ไหม
เออ
ให้มันดูปิวนิดนึงเนาะ
ใช่
งูเห่ามากจริง นี่ไง
งูเห่างูจงอาง
ทำใจ
ไตแลนเดียถึงแล้วค่ะ
แม่งูเอ๋ย
ถึงไตแลนด์แล้วค่ะ
สวยมากวีนาเดี๋ยวเราเติมหน้าแล้วนะ
ได้ค่ะ
ฉ่ำมากครับผม
เลิศมาก Oh my gosh
กระเถิบนิดนึงไหมล่ะจะได้แบบว่าเห็นตัวเองในกระจก
guys, I love this hair
เขาแวะ
by คุณชัด
แว็กแว็กแว็ก
the CEO of Chat Cosmetics is amazing. He did my hair.
นิดนึงนะ
How talented he is. He can do makeup so well. And now he can do hair so amazing. Is this happening right now? Like, am I dreaming? <laughs>
พี่ฉันผมขอสักแชะหนึ่งหันหน้ามาฝั่งนี้นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ พี่ขอปั้นตรงนี้ให้มันเป็นริ้วก่อนนิดนึง
ขยับขยับด้วย
นี่เห็นป่ะเป็นริ้วแล้วดีเลย <laughs> อู้วีนาสวยมาก
สวยมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวช่วยหวีวันจริงพี่มา
ก็เบลใครจะไปกล้าทำอ่ะ
ไว้
ผมมัดรวบแล้วมาปล่อยฟาร่าเนี่ยถามก่อน
สุดๆอ่ะ นี่มันคือ challenge มากเลยนะทุกคน
ขอเอาจริงป่ะอะ
คนปกติเขาไม่คิดจะทำกันหรอก
เติมหน้านิดนึงตามธรรมเนียมพอก่อนเพราะว่าตอนนี้
คน
ผมว่าโอ้
สวยละ
ปกติ
โห
เพราะความไม่ปกติของน้องนัท
สวยมากอ่
แต่ว่าเสื้อน้อง
ก็
ะ
ใส่แค่เกาะอกใช่ไหม
challenge ตัวเองอะเนาะ
10,000 คนดูแล้ว
ใช่โอ้โห10,000คนดูเย่สวยไหมทุกคน
พี่ฉัตรนะคะทำผมให้แล้วกำลังเติมหน้ากันอยู่นะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
touch up นิดนึง
โอเค
ขอสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน
นี่
ทุกคนช่วยบอกบอสให้หน่อย <laughs> ทุกคนช่วยบอกบอสให้หน่อยนะ
เบลได้แล้วแบ่งด้วยนะ
อันนึงนะพี่ขอเก็บ
ได้ปะได้แล้วแบ่งหน่อย
แคปรูปเอาไปลงให้ด้วยนะทุกคน
เออใช่ตรงนั้นแหละตรงหัวคิ้วอ่ะเออนั่นแหละ
เชื่อไหมว่าไม่กล้าจับอะไรเยอะเลยตอนเนี้ยพอองศามันสวยแล้วนะ
ผมใต้นั้นนะเออ
กลัวกลัว
ได้
ขนลุก
ในทุกฝั่ง
อ่ะนี่เนาะ
อีกสองเส้นตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหนสองเส้นเนี้ยเหรอ
ใต้นั้นอ่ะเออ
เนี่ยนะ
ตรงมืออะเออตรงขอบ
อ่ะ ได้ยัง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวลองแอปหน้าแบบว่ามุมที่พี่นาชอบเออ
อ่าถูกมุมนี้สวย
ได้
ดี
ยังติด
ดี
รู้สึกว่าตรงนี้
อยู่ไหม
งาม
ยังติดอยู่ไหม
มันต้องอะไรนะ
อืมอืมอืม
ใช่มันต้องแป๊บนึงนะ
ยังติดอยู่ไหม
หืม
ใช่ไหมแม่
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสติดคนได้แต่ว่าขอแค่เห็นโบหลังชัดแล้วเดี๋ยวกูออกเลย
เนี่ย นี่ป่ะ นี่มันคือตรงนี้
ใช่
กิฟดำมา
คือแป๊บเดียว
เพราะตรงนี้มันพอง
เดี๋ยวรอพี่ชาย
สวยมาก
ดีมาก
พี่หมาวีนาพี่ตั้งใจทำเลยนะ
ครับเก็บ
มาอ่ะวิดีโอได้
ผีกะไม่ติดตม
เอาวิดีโอ
ผีกะไม่ติดตมครับเพราะว่าผีกะอยู่ไทยนี้เลย <laughs> โนแกงไทยแลนด์ปีนี้นะฮะ
เออ
อ่ะเบลวิดีโอเข้าภาพนิ่งได้แล้วครับ
เก็บ ล่างให้หน่อย พี่แอบรู้สึกว่ามัน
อ
เนี่ยกลัวถ่ายแล้วมันจะเห็นตืรงนี้นิดนึงตรงเส้นตรงเนี้ย
ม
ได้ฮะเดี๋ยวหนูเติมให้เดี๋ยวหนูเติมให้นิดเดียว
พรึงมาก
กล้องมันจะแบบ
ดิฉันอึ้ง คุณผู้ชมค่ะ อึ้งสุดๆ ผมยาย ทุกคนแชร์กันให้หน่อยนะคะ และอย่าลืมกดตะกร้านะคะ ตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของฉัตรคอสเมติกส์ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ พี่แอบขอแบบว่า ไม่ธรรมดา
Saludos! Hi, hola guys! How are you guys? Are you excited for Miss Universe activities? Right now, there's so many stations, and the first one is about to be done.
ตรงไหนนะแม่ตรงนี้ใช่ป่ะแม่ นี่นะ
เออเออเออใช่ใช่ใต้นั้นอ่ะ
ไม่หนูกลัวเปิดเยอะแล้วเดี๋ยวพอองศามันเปลี่ยนมันจะไม่มีความ
โอเคได้แล้ว
นิดเดียว
แค่ไม่ให้มีเส้นล่างกลัวกล้องมันหาเข้าไปแล้วมันเห็นเส้นเส้น
ทุกคนน้องวีนาตอนนี้คือสวยจึ้งมากบอกเลย
จึงมาก เพื่อนถ่ายรูปไปเป็นเว็บ final แล้วนะตอนนี้
<laughs> ได้ไม่ต้องห่วง
ทุกคนใครชอบรูปนี้แคปไว้ค่ะ
มีทีม
แล้วส่งมาในด้อมนะคะ
ดูแก้มพี่ สวยจริง มันเป็นเวลาของเราแล้วจริงๆ มันเปิดแล้วก็ชอบหน้าตอบนะ
อืม
ไม่ชอบหน้าตอบที่เขากดโหนกนี้
ใช่ค่ะ
เห็นปะ เนี่ย
อืม
มันจะดู
เออใช่ใช่มันดู
ใช่มันจะวีเพราะว่า
V shape ขึ้น
เสียบแบตไม่ได้
จริงๆมันต้องไล่ตรง
เขาบอก
ที่ว่าของวีนานะ
ต้องเสียบแบต
อืม
ผสมด้วยนิดนึง
แต่ว่าเราสามารถซื้ออะแดปเตอร์เสียบแบตได้
ไม่ได้
อืมสวยค่ะ
ขอเติม
เออสวย
ไอ้นี่นิดนึง
เออเส้นนั้นก็เด้ง
ได้เลยแม่
เพราะวันแรกคือ final แหม
แล้วหวีอย่างนี้ปุ๊บไปดอหวีไงก่อน
ตั้งแต่มันเบลอหมดละ
อ่ะ
กดคูณสามว่าหรือกดต้องกดคูณสาม ใช่มันจะชัด สองมันก็
แบบใหม่แบบสับค่ะ everyone very สับ very Thailandia Thailandia only.
อืมเลิศมากไฮไลท์เหรอคะ
อะไร
เลิศมาก
สวยแล้วครับ เจนะวิดีโอใช่ไหมหรือว่าภาพ
อืม
อืม
มันสะท้อนแสงแบบในจังหวะที่พอดีเลยอะ
มันต้องลงแค่นิดๆเพราะว่าถ้าลงเยอะมันจะเยอะเกินไป
ไฮไลท์เลิศจริงทุกคน
มาแล้วบอสมาแล้ว
Cosmetic นะ
สวัสดีค่ะพี่นวา
มาแล้วค่ะบอสมาแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
Thank you so much.
เดี๋ยวนายพี่
Yeah, Bangladesh look gorgeous. Very humble. Gorgeous, so nice girl. And also this is Miss Thailand.
ไทยแลนด์มา
ไทแลนเดีย
Yeah,
แล้ว
สวัสดีค่ะ
Thailand, oh my God.
สวัสดี ค่ะ
Okay, enjoy, enjoy makeup.
ค่ะ
Enjoy makeup. Excuse me. Alright ทุกคน This is very exclusive นะ เดี๋ยวเราจะพาชมข้างใน อันนั้นประเทศอะไรครับ Portugal โอ้ beauty สวยมาก ๆ นะ This is our official makeup by Chat Cosmetic only, the one and only.
Yes <laughs> พี่ต้อมขอตีนี่อีกอันหนึ่งดิ palette สี
Thank you so much นะครับ
สี cool tone อะ palette cool tone อะ มาเจเดี๋ยวพี่ เอาแป้งใช่ป่ะเอาแป้งมาหรือเอานี้
Thank you so much. And this is Portugal.
อันนี้เนาะ
ND Thailand เขาเลิศจริง
ทุกคน 1,800 คนดูมาเร็วๆ มาเร็วๆ ทุกคน
ND Thailand โหวตได้ยัง
ทุกคน 1,800 คนดู
มา
ทุกคนรีบมาทางนี้ รีบมาทางนี้ข่าวดี ไม่เคยจัดให้เลยนะครับ เซ็ตไปจักรวาลเห็นไหมที่ปักหมุดอยู่ มีของมูลค่าประมาณ10,000ขายแค่ 4,999 บาท แล้ว
พี่แอบขอ cut block น้ำตาลเมื่อกี้
ชาติหนึ่ง อีลิป
ได้
พี่ต้อม
ให้10สิทธิ์ครับ เพิ่งได้ authorize มา ทุกคนรีบไปกดนะฮะ ใครอยากตามไปดูวีนาตอนนี้รีบไปกดเร็ว ทุกคนมีจำนวนจำกัดต้องแย่งชิงกันนะครับ ใครไม่ได้คือจบ กดเท่านั้นนะฮะ ถ้าใครไม่ได้ก็คือจบ จบนะฮะ จบ จบนะฮะ ทุกคนกดแล้วชำระด้วยนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครอยากได้กดเลยนะครับ คนละกี่ชุดก็ได้ ใครจะไปดู2คนก็2ชุด ใครดู3คนก็3ชุด ที่นั่งจะติดกันและที่นั่งแพงด้วย พอที่นั่งถูกๆหมดแล้วครับ วัน final ไม่ใช่ 3,500 ไม่ใช่ 5,000ไม่ใช่ 7,000ไม่ใช่ 10,000นะฮะ
อืม ทุกคนสวยมาก หัวตาเสร็จจบ
สวยมาก
แพงกว่านั้นแน่นอนเผลอๆจะบัตรใบละ40,000ใครอยากได้กดตอนนี้ครับ นาทีทองนะครับ จำนวนจำกัดนะจ๊ะ ไหนใครรักวีนา กด1ให้ดูที่เร็วแล้วไปกดตะกร้า เร็วทุกคนจะหมดแล้วทุกคนรีบไปกด รีบไปกดครับเหลืออีก5ชุดสุดท้าย
อืม
เหลืออีก5ชุดสุดท้ายใครชำระทันคนนั้นได้นะครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับนี่ให้โอกาส กับคนที่อยากดูทั้ง3รอบและไม่อยากไม่มีเงินซื้อ อยากประหยัดเอาอันนี้ไป เอาของไป
สะพรึง
4,999 ได้ของประมาณ10,000คุ้มนะ แถมบัตรไป3ใบ3รอบ ดูครบทุกรอบเลย คนละกี่ใบก็ได้นะครับ บัตรที่ได้ไปสามารถเปลี่ยนเป็นให้คนอื่นได้ สามารถเปลี่ยนเป็นให้คนอื่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคุณ เปลี่ยนเป็นให้คนนู้นคนนี้ได้หมดเลยเพราะเป็นบัตรที่ไม่ต้องระบุชื่อครับ
เอาอะไรดี
หรือคุณจะเอาไปขายต่อก็ได้นะครับ
เอาอะไรบ้างเจ
หรือใครจะเอาไปขายต่อก็ได้
เจเอาอะไรดี เอาตัวอะไรลองพื้นเอา
นะฮะเช่น3รอบขายไปเลย 20,000 15,000มีคนซื้อแน่นอน
เอาแล้วนะ โอเคขอแบบว่า
ถ้าเกิดคุณได้ของฟรีได้เงินสดด้วยไป
อีกซีนหนึ่งเสร็จแล้ว
สวยมาก
ตอนนี้บอสมาทุกคนแบบ
เปิดมาแล้วแบบ
ตอนนี้วีนากำลังแปลงร่างเป็
ว่า <laughs> ทุกคนแบบว่า
เงียบ
เยี่ยม
นอะไรนะฟาร่า
ใช่ค่ะ
<laughs> ทุกคน request ฟาร่าเมื่อกี้นี้ครับพี่ณวัฒน์เราก็เลยแบบว่าจัดฟาร่าให้เลย
เหรอ มาเร็วๆมาเร็วๆทุกคนเอาหันมา กดตะกร้าเดี๋ยวนี้
กดเลยนะฮะ
กดเลยกดเลย
หันไปนิดนึง
ไหนพูดที่กดตะกร้า
กดตะกร้าค่ะ
เอาใครรักวีนาเร็วๆ
<laughs>
กดตะกร้า
อันนี้คือโอกาสพิเศษนะจะหมดละเหลือ5ชุดโอเค
ไปร้านเบียร์กดตะกร้านะคะ
อันนี้แบบพิเศษสุดๆนะแอบแฮปมาให้นะทุกคน
อันนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็แบบ
ทุกคนแอบแฮปมาให้
ค่ะ
ว่าสมมุติว่าเราอยากเปิดข้างหนึ่งเราก็เปิด
ทุกคนเร็วๆแอบ
อุ๊ยเปิดข้างหนึ่งก็เลิศนะคะ
แฮปบัตรมาให้นะใครไม่ได้คือจบแล้วนะ
อย่างนั้นพี่ต้องไล่คอนิดนึงก่อน
ใครกดแล้วชำระเลยหรือปลายทางนะสินค้า
เปิดหนึ่งข้างก็เลิศ
ทำ
เซ็ตไป
ใช่
ทุกคนชอบอันไหน
จักรวาล
เปิดหนึ่งข้างก็สวยนะพี่ว่าดู
เซ็ตไปจักรวาล
คลีนดูคลีน
เซ็ตไปจักรวาลสินค้าประมาณ
อืม
10,000 จ่ายแค่4999
โอ้
แล้วได้บัตร
นิดเดียว
รอบละใบ
Amazing
ชุดประจำชาติ1ใบ prelim 1ใบ
พลิกใหม่เลย
ใช
และ final 1
สง่สัยชีจะออกกำลังกายเยอะเกิน
ได้ครบทุกรอบครับ บัตรสามารถเอาไปขายต่อ
<laughs>
บ้าชีชัด
ได้ ใครขายบัตรต่อก็โคตรกำไรเลย หรือไม่ใครดูบางรอบให้เพื่อนบางรอบก็ได้สามารถเปลี่ยนมือได้บัตรเปลี่ยนมือได้นะครับ
เปิดหนึ่งข้างค่ะนี่ไง
เร็วทุกคนจะหมดเวลาแล้วอีก 3ชุดสุดท้าย
มีแต่คนชอบเปิดหนึ่งข้าง
ที่นั่งตรงไหนครับ ตอบไม่ได้ครับ แต่เป็นที่นั่งที่ดีครับรอบ final นะฮะเราให้ครับ จะหมดแล้ว ไม่ใช่ที่นั่ง 3,500 ไม่ใช่ 5,000 ไม่ใช่ 7,000 ไม่ใช่ 10,000
พี่ต้อม
อยู่ที่คุณกดแล้วครับ เร็วกี่ชุดก็ได้ กี่ชุดก็ได้ เร็วทุกคน
กดเลยครับทุกคน
เร็วเร็ว จะทันไหมจะทันไหม จะทันไหมเซ็ตไปจักรวาลจะหมดแล้วนะ 1,700 คนดูเซ็ตไปจักรวาลเร็ว
สวยมาก
น้องฉัดผอมลงอีกแล้วนะดี
ใช่
ครั้งที่แล้วดูแบบเปล่งปลั่งนะ
ครับพี่น ครับ
ที่เจอเกาหลีอะ
ใช่ครับตอนนี้ผอมลงครับพี่ณวัฒน์
ได้3รอบเลยครับรอบละใบครับ รอบละใบนะครับได้บัตรมานะฮะรอบละ1ใบเร็ว1 2 3
สวยยังทุกคน สวยแล้วนะเดี๋ยว
สุดๆ
รอบละ1ใบนะครับรอบ final บัตรที่ได้จะบัตรแพงกว่า 10,000เพราะบัตร
จะให้น้องวีนาไปถ่ายงานแล้วนะ
ถูกกว่า10,000และ10,000ไม่มีให้แล้วนะครับเต็ม ทุกคนต้องเร่งมือแล้ว5 4 3 2 1 1,600
พอได้ไหม
ทุกคนจะหมดเวลาแล้วนะ จะหมดเวลาแล
นี่นะทุกคนพอเวลาเราจะถ่ายเราก็จะแบบ
้ว
เป่าสเปรย์อย่างนี้
อืมหู
นี่เห็นป่ะทุกคน
ฟาร่า
เราก็จะเป่าแบบนี้วื้อ เออ
ทุกคน
เดี๋ยว
ปังม
เร่งมือนิดนึ
เราปล่อยให้
าก
ง
น้องไป
ไม่ทันแล้วนะ
เดี๋ยวเราปล่อยให้น้องไป
เหลืออีก2 ชุดสุดท้ายใครจะโอนก่อนได้ก่อนเร็วทุกคนมาดูนี่มาดูนี่
ถ่าย
มาดูนี่ โอ้โหสวยเห็นไหมสวยไหม
สวัสดีค่ะไทยแลนด์
เร็วเร็วเร็วทุกคน
โนแกงไทยแลนด์นะคะ กดตะกร้าเร็วกดตะกร้า
นน อันนี้เป็นตะกร้าพิเศษที่มิสยูนิเวิร์สให้มา เป็นเซตไปจักรวาลมูลค่าประมาณ10,000จ่ายแค่ 4,900 แล้วแอบให้บัตรทุกรอบรอบละใบ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ที่นั่งอยู่ตรงไหนให้หมด
โอ้
อ๋
คุ้มมาก
แต่ไม่ใช่ที่นั่งราคาถูกด้วยนะเพราะว่า
อ
3,500 5,000 7,000 10,000 เต็มทุกที่
อุ้ย
เพราะฉะนั้นจะเหลือที่แพงกว่านั้น
โอ้โหคุ้มม
จะ generate ให้
คุ้มมากซื้อ5,000แต่ว่าได้บัตร3รอบทุกคนปกติรอบหนึ่ง5,000นี่คือไม่มีขายแล้วนะตอนเนี้ยถูกกว่านั้นก็
าก
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายโอ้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 ยวิดีโอ violation cancel
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ได้ไปเลยปังมาก
<laughs>
violation แล้วโอเค
อ๋อ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราให้น้องไปถ่ายแบบกันก่อนนะครับแม่แม่
ค่ะ
คนเร็วๆจะไม่ทันแล้ว
อย่าลืมไป แล้วพี่ชายขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูนะฮะว่า
นี่
ชื่นชมขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราพาน้องไป
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ถ่ายแบบก่อนนะครับ
ไป
ได้ค่ะ
เอาน้อง
station ต่อไปนะ
ใช่ครับนี่ครับตรงนี้
โอเค